สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายนะคะ วันนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะไซส์แม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถางห้ากระถางหกนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่งไปรษณีย์เอสนะคะ คุณยายขอส่งวันศุกร์นะคะ ขอคนรอน้องได้นะคะ มีแต่ระบบโอนอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดู ต้นที่หนึ่งนะคะนี่ ต้นที่หนึ่งนะคะกำปั่นทองนะคะ เหลืองทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะกำปั่นทอง นี่นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ฟอร์มสองต้น เหลืองทองมาแล้วนะคะ ต้นนี้ร้อยยี่สิบบาทนะคะ อยู่ในกระถางหก แล้วก็ ต้นที่สองนะคะมณีล้อมเพชรหน้าสวยนะคะนี่ ใบใหม่มาน้องก็เหลืองทองนะคะ อยู่ในกระถางหก ต้นนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ แล้วมาต้นที่สาม ต้นที่สามน้องเป็นลูกไม้นะคะเนี่ย หน้าน้องสวยนะคะเนี่ย มีสองใบ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะ น้องยุบหัวแล้วก็ แทงขึ้นมาใหม่นะคะเนี่ย กระถางหกนะคะ ต้นนี้ก็ร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลูกไม้ หน้าแปลกดีนะคะเนี่ย แล้วดูมาดู ต้นนี้นะคะ กระถางหกนะคะ ต้นนี้ทองสยามนะคะ น้องป้ายสวยมากนี่นะคะเนี่ย คุณยายเห็นบางส่วนนะคะ ต้นเล็กกระจิ้วเดียวก็ยัง สองร้อยห้าสิบ สามร้อยนะคะ นี่น้องด่างสวยมาก นี่นะคะ ทองสยาม อยู่ในกระถางหกนะคะ ใบใหม่น้องมาสวยมาก นี่นะคะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ ทองสยาม แล้วก็มาต้นนี้นะคะ วันพฤหัสป้ายนะคะนี่ นี่ใบใหม่น้องมาสวยมาก ต้นนี้น่าจะอยู่ในกระถางห้านะคะ นี่นะคะ ฟอร์มโตแบบนี้เลยนะคะ ไซส์ตั้งแม่แล้วนะคะ วันพฤหัสป้าย ต้นนี้ สามร้อยบาทนะคะ วันพฤหัสป้าย นี่หน้าใหม่น้องมาสวยมาก เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะ ลูกไม้ทองมาลินนะคะนี่ ด่างเหลืองด่างขาวนะคะ นี่นะคะ ลูกไม้ทองมาลิน ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลูกไม้ทองมาลิน แล้วมาดูต้นนี้นะคะ ธาตุบางแก้วหน้าม่วงนะคะนี่ น้องมีดอกแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากเอาไปผสมเกสรนะคะ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะเนี่ย คุณยายเลี้ยงมานานแล้ว คุณยายยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนเลยนะคะ น้องมีดอกแล้วนะคะ ต้นนี้ขายหัวนะคะ หัวน้องน่าจะโตแล้วนะคะ ต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ พร้อมดอกนะคะ เอาไปลองผสมดูเผื่อจะได้บอนสีสายพันธุ์ใหม่ๆมาหน้าสวยๆนะคะ อยู่ในกระถางหกนะคะเนี่ย สองร้อยห้าสิบ แล้วมาดูต้นนี้นะคะ สวยมาก ไซส์แม่พันธุ์นะคะ น้องต้นโตมาก เมืองเล็กกอนะคะนี่ ใบใหม่น้องมาด่างเหลือง ด่างชมพูแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยมาก ไซส์โตแล้วนะคะ แม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้น้องยัง เป็นบอนใหม่ที่ไม่เก่ามากนะคะนี่ ลูกค้าท่านไหน อยากลองเอาน้องไปผ่าทำจำนวนนะคะ เมืองเล็กกอ นี่นะคะ สวยมาก ต้นนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ มีหัว พร้อมทำจำนวนแล้วนะคะ ด่างสวยๆ ป้ายสวยๆ แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวมาดูถาดที่สอง ถาดนี้ถาดบางแก้วนะคะ น้องจะม่วงม่วงเขียวๆนะคะ ต้นนี้ ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้ลูกไม้ดำนะคะ หลอดไหมน้องมาแล้วนะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะเนี่ย ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ลูกไม้เขียวขาวๆแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบบาท แล้วมาดูต้นนี้นะคะ อยู่ในกระถางหกหนักมาก เมืองเกาะเกร็ดนะคะนี่ หน้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ป้ายขาวป้ายเหลืองมาแล้วนะคะ เมืองเกาะเกร็ด อยู่ในกระถางหกนะคะ ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบบาท ต้นนี้สุดรักนะคะ สุดรักด่างนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะเนี่ย มีลูกแล้วเนี่ย ในกระถางนี้มีสามต้นนะคะ สุดรัก ต้นนี้ ร้อยยี่สิบบาท ดูต้นนี้นะคะ เลกาซี่นะคะ น้องเริ่มโตทุกวันแล้วนะคะนี่ ต้นนี้ เลกาซี่ ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ โตแล้วนะคะ ต้นนี้พิษชมพูนะคะ นี่ใบใหม่น้องมา ต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ นี่ ไซส์โตแล้วนะคะ เลี้ยงนอกตู้สบายเลยนะคะ นี่คุณยายก็เลี้ยงน้องนอกตู้ <laughs> กระถางนี้ ดารุมะนะคะ ดารุมะด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ ต้นนี้สี่ร้อยบาทนะคะนี่ ไซส์โตแล้วนะคะ อยู่ในกระถางหก ดารุมะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เงาจันทร์นะคะ คุณยายอัพไซส์กระถางหกแล้วนะคะ เงาจันทร์ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ อยู่ในกระถางหก นี่นะคะ เงาจันทร์ แล้วก็ต้นนี้ นี่นะคะ หน้าสวยๆแบบนี้เลยป้ายฮาร์ปเลยนะคะ ต้นนี้ซันชายเดย์นะคะนี่ สามใบแล้วนะคะ ซันชายเดย์ หลอดใหม่น้องมาแล้วนะคะนี่ ต้นนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ น้องยังเป็นบอนที่ไม่ค่อยมีใครเอามาแบ่งนะคะ ซันชายเดย์ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ลูกไม้ทองสวยๆเลยนะคะนี่ น้องเป็นลูกไม้ด่างเหลืองนะคะนี่ น่าจะหัวโตแล้วนะคะ เพราะว่าน้องยุบไปแล้วน้องขึ้นมาใหม่ ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ ลูกไม้ ต้นนี้คุณยายเอฟมาแพงมาก แล้วคุณยายยังไม่ได้ทำจำนวนเลย น้องทิ้งยุบหัวไปแล้วน้องก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ต้นนี้นะคะ แผ่นดินทำแผ่นดินทองนะคะนี่ ดูใบใหม่น้องมาสวยมาก คุณยายเพิ่งมาออกมาจากนอกตู้เมื่อคืนเนี่ย น้องก็ยังเลยยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะนี่ แต่ใบใหม่น้องมาเหลืองทองน้ำตาลสวยมากเลยนะคะ แผ่นดินทำแผ่นดินทอง ต้นนี้สามร้อยบาทนะคะ น้องเป็นแม่พันธุ์แล้วนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะธาตุบางแก้ว นี่ นี่นะคะธาตุบางแก้ว ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางหก ต้นนี้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มาต้นสุดท้าย ต้นนี้เศรษฐีเมืองชนนะคะ นี่บอนเหลือง แม่พันธุ์นะคะ หัวโตแล้วเลี้ยงนานแล้วนะคะ เนี่ย ต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ เนี่ย เศรษฐีเมืองชน สนใจต้นไหนแคปหน้าจอหรือบอกชื่อคุณยายนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ คุณยายมีแต่ระบบโอนนะคะ นี่นะคะ ดูหน้าไม้ เนี่ยต้นนี้ก็สวย ต้นนี้ก็ลูกไม้ทองมาลินนะคะนี่ มีสองต้นนะคะ แต่ต้นนี้น้องไม่ค่อยด่าง ใบนี้น้องจะขาดไปนิดนึงนะคะ ใบหลอดใหม่น้องมาก็เหลืองนะคะนี่ อันนี้ต้นที่สองน้องเหลืองสวยมาก นี่นะคะ ลูกไม้ทองมาลิน ต้นนี้ก็ร้อยห้าสิบนะคะนี่ เหลืองทองสวยมาก แล้วต้นนี้อสงไขย นี่นะคะ อสงไขย ต้นนี้ร้อยยี่สิบบาท อสงไขย นี่นะคะ สนใจต้นไหนแจ้งชื่อ หรือว่าแคปหน้าจอนะคะ ส่งวันศุกร์นะคะ มีแต่ระบบโอน ค่าส่งเหมาเหมาเจ็ดสิบบาท เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อน มีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ